ลำไยคริสตัลเนาะค่ะพี่น้องนี่
อือฮึ ช่วยกัน
โอ้ กิโลหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้
อันนี้คือ1 กิโลใช่ไหมถุงละ1 กิโลมาชน
1 กิโล อะ ชนบ่
อืม กินทุเรียน
ลำไยกลิ่นทุเรียน
ใช่มันกิน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มือนี้มากับคุณดาด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณดา 25 June นะคะพี่น้อง
ใช่แล้ว
มีคนถามซื้อวงเพิ่นบอกแต่คุณดาคุณดาวงหยังเพิ่นว่าจังซี่
อ่า 25 June นะคะทุกคน
25 June เด้อค่ะพี่น้อง
25มิถุนา JUNE นะคะ
แม่นเอ้ามื้อนี้ได้เมนู ลำไยคริสตัลเนาะค่ะพี่น้องนี่
อือหือ
ลำไยคริสตัลอันนี้เป็นแบบนำเข้าจากมาเลเด้อพี่น้อง
อือหือ ไม่เคยกินเลยนะ
อันจะมีสีเหลืองสีเขียวสีม่วงของเราเป็นแบบสีม่วง
อืม อ่าฮะ
อ่ะ
อันนี้คุณหมวยคุณบอกว่ามันเป็นลำไยที่เป็น กลิ่นทุเรียนอืม
กลิ่นทุเรียนมาลองเบิ่งพี่น้องมวยเคยกินเทื่อนึงแต่ว่าเป็นสีเขียว
อืม
อันนี้เทื่อแรกเด้อค่ะสีม่วง
แปลกดี
แม่น
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
โอ้ กิโลหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้
อันนี้คือ1 กิโลใช่ไหมถุงละ1 กิโล
1 กิโล จ่ายทั้งหมด730 บาท
อ่า
730พี่น้องลำไยคริสตัล
แพงอยู่นะเนี่ย
ใช่ไหม
ติดนี่ หน่วยเพิ่นค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะใหญ่เนาะ
แมน
เพิ่นว่าอันนี้ต้นกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซียแต่ว่าบ้านเฮาก็มีปลูกอยู่ภาคใต้
ใช่ไหม อือฮึ มันแก่จังไรล่ะแบบนี้คุณหมวย
คือแข็งเดี๋ยวคุณด่าบัดนี้
<laughs> ไม่เคยกินเลยนะนี่แล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามีแบบนี้อยู่ในโลกใบนี้
อุ้ย แข็งกว่า สีเขียวเด้นี่
เหรอ
เออสุกอยู่บ่นี่
จังได
อ๋อมัน
อ๋อลองใช้ฟันบ่
นี่พี่น้อง เป็นหยังคือเอิ้นลำไยคริสตัลบ่เนื้อเพิ่นสิใสคือคริสตัลว่าซั่น
อืม
มาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะจ้ะ อันนี้เทื่อแรกของคุณดาเนาะ
ใช่ค่ะ
อู้นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้
ใส่มันคริสตัลไหมดูเอาเด้อ
เป็นคริสตัล อืม เป็นไง เป็นจังไดคะ อุ้ย บรรยายรสชาติ
หวาน
โอ้ได้แล้วนี่
หวานแล้วก็มี กลิ่นทุเรียนเบาๆ
อืม
เนื้อเพิ่นจะคล้ายๆเงาะผสมกับลิ้นจี่ แล้วก็ลำไย3อย่างเลย
อืม อืม
มาให้คุณดาชิมแล้วก็บอกรสชาติ
อืมเหมือน
เม็ดนี่สิแจกดีบ่คุณน่ะจัก10รางวัล
บอก <laughs> เอาไปปลูกได้ไหม
แจกไหม
อืมมันจะมีกลิ่นทุเรียนอ่อนๆแม่นแสบ
เนาะ
อร่อยนะเย็นๆอันนี้แช่เย็น
แซ่บเนาะ เขาแซ่มา
อ่า อืม เม็ดเพลินไม่รู้เอาไปปลูกได้ไหมเนาะ
ปลูกได้
เก็บไว้ก่อน <laughs> อืมอร่อยอร่อย
แต่ว่าแม่น อู้โลนึงก็ราคาแรงอยู่เนาะแต่ว่าเฮาโดนๆกินเทื่อนึงเนาะคุณดา
อืม ใช่
อยากให้พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะ
กลิ่นทุเรียนอ่อนๆนะคะ
Amazing บ่ลำไยกลิ่นทุเรียน
Amazing แฮง ลำไยกลิ่นทุเรียน ขออนุญาตใส่กันไก่ โอ้
พี่น้อง
เปลือกเพิ่นจะแข็งจักหน่อยนะคะ
ค่ะ
อุ้ยอันนี้ใส่อันนี้ดีอันนี้ดี อืม
ปอกเหมือนไอ้นั่นเลย
ฮะ
ถั่ววอลนัท
อ๋อ
นี่พี่น้อง
<laughs> พากันกินลำไยตอนดึกนะคะพี่น้อง
อร่อย
ดูดิ
แซ่บเนาะ
อืม
ไหนขอลองแบบคุณดาก่อน
อืมอร่อย
ว่าจะทำได้ไหม
อืม
โอ้อันนี้ง่าย
อืมอร่อย
จริงๆมันเป็นสีม่วงด้วยพี่น้องอาจจะแบบว่าด้วยความแบบว่านำเข้าระยะเวลาเดินทางน้ำเนาะใส่เวลามันก็จะเป็นสีแบบคล้ำๆออกดำๆน้ำเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าข้างในคือยังสดใหม่ด้วยจ้ะ
ใช่
มูแซ่บเนาะ
เปลือก เปลือกเพิ่นจะมีความ เปลือกที่มีความหนาจักหน่อยนะคะนี่ ดูใกล้ๆมันหนาแบบนี้ นี่คือเปลือก
หนาๆแล้วก็แข็งๆด้วยค่ะพี่น้อง
อืม อร่อยแช่เย็น
เขาว่า เขาไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมว่าแบบเหมือนฟีลแบบอบ เหมือนอบมานะมันจัง
ๆอ๋อ
มันก็เลยแข็งบ่จากบ่ฮู้
อืม
แต่ว่าคือใดๆคือข้างในยังสดใหม่ด้วยค่ะพี่น้อง
มันเป็นการถนอมบ่ ถนอมความคือจังลำไยอบแห้งอะนะลำไยอบแห้ง
บ่ คือลำไย ปกติน่ะล่ะที่ว่าเปลือกกัดละเปาะๆนะลำไยสดนั่นแหละ
อ๋อ อ่า
คล้ายๆคิดว่านะ
อือหืออุ๊ย อืม อู
แต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้อง
้
แนะนำเนาะใครบ่เคยกิน
อืม อร่อย
ต้องลอง
เขาชอบที่มันมีกลิ่นทุเรียนอ่อนๆอะ texture มันก็คือลำไยเลยล่ะค่ะลำไยเลย
texture เขาว่าคล้ายๆแบบเงาะผสมลิ้นจี่กับลำไยสามอย่าง
อืมใช่
ส่วนตัวนะเพราะว่าเนื้อมันเยอะนะ
อืม
อู้
อืม
อันนี้บ่มีสปอนเด้อพี่น้องหมวยสั่งมากินเองเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าใครอยากกินก็ลองไปหามาเบิ่งเนาะ
<laughs> บ่ได้กินซ้ำพี่น้อง
สดแห้งบ่
สดแห้งบ่เป็นหยัง
ลำไยสดใหม่
ไม่เป็นไรอย่ามาดราม่านะ
สดใหม่เพิ่นใสๆไม่รู้ว่าเหมือนคริสตัลไหมแต่ว่าชื่อเพิ่นเนาะ
อืม ใช่มาชน
ฮะ ชนบ่
อืม <laughs> กลิ่นทุเรียน
ลำไยกลิ่นทุเรียน
ใช่มันกลิ่นทุเรียนชัดมากแซ่บ อืม
หวานหวาน หอมกลิ่นทุเรียนเบาๆ
ใช่ สมราคาพี่น้อง
แม่น
โลละเท่าไหร่นะกิโลละ700
700แต่ว่ารวมส่งก็730
อืม แซ่บสมราคาเพิ่นค่ะพี่น้อง
เนาะ
อร่อยอร่อย นั่งไปนั่งมาเบิดได้นี่
แซ่บ
โอ้
บ่คุณดาเพิ่นบ่เคยกินนะพี่น้องก็เลยชวนเพิ่นมากินนำ
สุดยอด ไม่เคยไม่เคย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีในโลกใบนี้นะ <laughs> ลำไยกินทุเรียน
บ่พอดีเพิ่นบ่ได้ไปออกคอนเสิร์ตนะพี่น้อง
อืมโอ
ก็เลย
้
มา
อือหือ
จริงๆถ้ามีคนถามว่าเผื่อคลิปนั้นคลิปนี้ไม่เจอคุณด้าคือคุณด้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในบริษัทของหมวยเด้อค่ะพี่น้อง
อ่า
เพิ่นก็ ทำงานให้หมวยเนาะ
อืม
กะ ถ้ามาก็คือให้มาเฮ็ดงานเนาะแต่ว่าถ้าบ่เห็นคือเพิ่นไปธุระเด้อค่ะพี่น้องไปธุระจั่งเทื่อก็ไปออกคอนเสิร์ตเนาะจ้ะ
อืม อืม อือหือ
ว่าสินำไปอั่นคอนเทนต์นำคุณด้าอยู่เด้เป็นแม่ครัวประจำวง
ไปคอนเสิร์ตนำบ่
แม่น ไปตำบักหุ่งหลังเวที
สุดยอด โอ้
เนื้อหลายเนาะ
ใช่เนื้อเยอะ อร่อยอร่อย เยี่ยมไปเลย
กินเพลินแฮงพี่น้องแนะนำว่าก่อนทานนี่คือซื้อมาต้องแช่เย็น
อืม
อร่อยเนาะ
ใช่ เย็นกินเย็นๆอร่อยอืม จริงๆถามว่าหวานฉ่ำไหมเขาชอบหวานประมาณเนี้ย
ใช่ไหม
แม่มันแบบเป็นความหวานที่พอดีแห้งแล้วก็
แม่น
กลิ่นก็ดี
หวานไม่หวานน้อยแล้วก็ไม่หวานเกินไป
อืม
อุ๊
อืม
เกือบลุย
แซ่บ อุ้ยกินไม่หยุดเลยน่ะหยุดไม่ได้
กิน
ไม่พอมันเย็นแล้วมันฉ่ำอะนะมันแบบ มัน สิว่าจังไหนวะ มันเย็นแล้วมันกินได้เรื่อยๆอืม
อือฮึ
อืม ใส่กรรไกรก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง
แม่นเอาหม่องตรงกลางมาเพิ่นบีบเนาะต้องเป็นกรรไกรแบบนี้นะ
อืม ใช่กรรไกร
เขาเอิ้นว่ากรรไกร
ตัดอาหาร กรรไกรทำอาหารนะคะ
<laughs> อู้ตัวนี้
อืม
เสียงดังฟังชัด
อืม อืม
แซ่บเนาะ
อืม
กินเพลินอีหลีพี่น้อง
อ่ะป้อน <laughs> กินไหม อืม
สิผิดกฎบ่ฮึกติกาบ่คันเราว่าอั่น ผู้ใดอยากได้ของนะ เมล็ด
<laughs> ผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์บ่ ไปลองปลูกเบิ่งว่ามันติด อืม แซ่บ <laughs> เสียง
ไผมักเมนูแบบผลไม้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง
จ้ะ อืม
เราก็ลืมนับเนาะว่าจักหน่วยแต่มันโลหนึ่งอะนะ
แมน อืม
1 กิโล
ได้เยอะอยู่เนาะ ได้เยอะอยู่
แซ่บเนาะ
อร่อย
อร่อยเวอร์วังอลังการ
แล้วลูกก็ไม่ได้เล็ก แล้วเนื้อเพิ่นก็บ่ได้น้อย
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ
ส่ำลิ้นจี่พู้นล่ะเนาะเนื้อก็ได้เท่าๆเกือบเท่าๆอะ
มีคนบอกว่าแล้วหน้าเหมือนกัน
ไม่
ถ้าสมมติว่าคุณหมวยแบบใส่แว่นอะไรเงี้ยไม่ถ้าคุณหมวยใส่แว่น
ผอมใช่ไหม
เหมือนเราจะลองถอดแว่น คือกันบ่พี่น้อง เหมือนกันไหม
เขาอ้วนกว่า
โอ้ย ซ้ำกันนั่นแหละค่ะ นี่ แห้งถอดแว่นแห้งคือวันนี้โอ้ย ขนาดเจ้าของแนมกันยังว่าคือค่ะพี่น้อง
มักทรงผมคุณดาเนาะกินแล้วจังบ่ต้องมัดผมให้หน้ามันใหญ่แบบนี้นะ
แม่น
เขาไปตัดดีบ่
อุ๊ย แบบนี้แหละน่ารักแล้ว
แต่หน้าเขาไม่เหมาะเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ มีกรามเนาะพี่น้องกรามใหญ่ ฉีดโบท็อกซ์ก็ลงบ่ได้เนาะมันเป็นนำกระดูก
อืม อือหือ เดี๋ยวคุณดาจะไว้ผมยาวเป็นหมู่
อือฮึโอเค
<laughs> จะไว้ผมยาวแล้ว อืม อืม อร่อย
แซ่บ น่าเอาไปแบบว่ากินกับข้าวเหนียว
อืม หืม
น้ำกะทิอะนะ
ข้าวเหนียวมูน
เออข้าวเหนียวมูนเออข้าวเหนียวมูนลำไยคริสตัล
นี่บ่ อืม
เลิศเนาะ
น่าลองอยู่นะ
เออเฮ็ดบ่
จัดไป อ๋อแนบแนบ
บ่ไม่มี <laughs> ไม่มีใครปฏิเสธใคร
อืม แนบบ่เห็นนะคะพี่น้องขออนุญาตใส่แว่นคือเก่า
จริงๆเหมือนกับสายตาสั้นแต่ว่าบ่ส่ำคุณดามันก็มีแว่นเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ใส่เป็นคนที่แบบถ้าบ่ขับรถก็บ่ใส่นะพี่น้อง
เออ ปาด
เปลือก
กองอยู่ข้างๆพี่น้อง
อืม
เปลือกกองอยู่ข้างๆนะจ๊ะ ไม่อยากให้เห็นเลยว่าเรากินเยอะ <laughs> มันอ้วนไหมเนี่ย
ไม่ผลไม้
<laughs> ผลไม้แต่ผลไม้ที่มีน้ำตาลเยอะ
อืม กินมาขนาดนี้แล้ว
อืม
<laughs>
อืม
อร่อยมาก
อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
มีใครอยากได้เม็ดไหมคะ
เม็ดนี่ก็ต้องแบบเป็นคน ที่แบบว่าแช่เนาะ
อืม เขาบอกว่า
จังหารางวัลบ่คุณดา
5รางวัลบ่
คุณดาฝากเบิ่งแหน่เด้อให้คุณดาเป็นคนเลือกเด้อ
โอเค
หารางวัล
เดี๋ยวนี่นะคะ เม็ด ลำไยคริสตัลสำหรับผู้ใดที่อยากได้นะคะ ให้5คน
อุ๊ยใจดีมาก
ให้5คนแต่ว่า บ่ได้ได้เบิดทุกคนเด้เพราะว่ามันมีซ้ำนี่
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวได้จะเป็นคนเบิ่งเองนะคะ
โอเค เด้อพี่น้อง
แจก
ผู้ใดแบบ เบิ่งมาฮอดตรงนี้เนาะก็ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้อง
เพื่อเอาไปปลูกแล้วมันติดนะ
อืม
เบิดแท้
แซ่บอร่อยจริง อร่อยมาก
หวานๆเย็น
กินลำไยแล้วห้ามไปกินน้ำลำไยเด้
ๆเป็นหยัง
อันนี้
อ๋ออ๋อน้ำลำไยอันนั้นบ่ พี่ร่องอ่ะเหรอ
อืม เอ้า
อร่อย
สมควรแก่เวลาล่ะ อาจจะจริงๆเขาใส่นะไฟเรามันออกเหลืองๆนิดนึงเนาะ
แม่น
แม่น
มันจะเป็นวิ้งวิ้ง มันฉ่ำ
อืม แซ่บ
อร่อย
อร่อยจริง สมใจอยาก
ลำไยคริสตัลจ้า
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะลำไยคริสตัลเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากกินก็ลองไปหาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้เฮาบ่มีสปอนเนาะ
ไม่
แม่น
สั่งมาเองจ้า
แม่น ค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมวยกับคุณดาเว้าหลายหรือว่าจั่งใดก็ บ่ถูกใจไผจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันนำกินไปนำเนาะค่ะมันแซ่บ <laughs> แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักผลไม้แบบแปลกๆแบบนี้เนาะ
อือฮึ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ